เปิดร้านได้แล้วสวยแล้ว
ถามที่ป้าว่าชุด
อะไร
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชม
ใครซื้อให้
ชุดใครซื้อให้คะ
เสือพาไปครับ
ชุดใครซื้อให้
ชุด
เออ
ยิ้ม
ชุดลุงเสือซื้อให้หรือเปล่าเนี่ย
เอ อลุงเสือซื้อให้
ยิ้มเอ้ย
มันเข้ากับตัวมันกันยังไงเนี่ย
เออพอดีเลยเสือก็แบบ
เออ
มาย่าไม่ดูคลิปอะมันมีหุ่น
เออมด เอ้ย
หนึ่งตัวเท่าเอ็ดมินเลยเสือก็เอาไปทาบเออพอดีเออ
เหรอ เข้าใจเลือกนะ
เออ
ขอบคุณลุงเสือยังเนี่ย
แบบว่า สีไม่แป๊กนะสี
ขอบคุณกี่ ขอบคุณกี่ครั้งแล้ว
คือสีพอดี
ขอบคุณกี่ครั้งแล้ว
ใส่เข้ากับผิวเขาละมุนละไม
ขอบคุณประมาณ10 ครั้งแล้ว
เขินเดินไปเดินมาไม่ทำอะไรเขิน
เขินเขิน
เขิน
เขิน
ถ้าเป็นคนชอบเขินนะมินน้อยนะ
เออชอบเขินนะ
ถ้าวันไหนไม่เห็นรถน่ะลุงเสือไปเซเว่นแล้วมั้งเพิ่นว่า
รองเท้านี่ก็ดีเหมือนกันนะคู่มันใหญ่เนี่ยใส่ผิดข้างไม่ผิดข้างมันก็ใส่ได้นะ
ป้าแตน
ฮะ โอ้ยให้เรียกฉันไหวก่อนเพื่อนไม่ได้นะจะติดฉันไม่ได้นะวันนี้นะ
เปิดไม่ได้ อ่า
โอ้ยได้แล้ว ทำค่าก่อน
อืม
เป่าได้โอ้โห
แต่ขอบคุณค่ะ
โอ้ฟองใหญ่มากเลย
ฟองใหญ่เลย
ลูกตามลมเลยโอ้โห
ขอบคุณค่ะเนี่ยไม่ได้ผิดปูมันเลยมันจะวัดดี
อันนี้
<laughs> หมดพ่อปูมันมากเลย
มาค่ะ เป่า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 
อ่ะเป่าโชว์เป่าโชว์หันมานิดนึงหันมาด้วย หันมาทางนี้หน่อยสิ
หากล้องเลย
หันมาหาลุงเสือหน่อยจะได้ไปเซเว่นกันวันนี้
ไหนไหนไหนหันมาดูสิคะเป่าให้ได้ฟองใหญ่ๆเลยนะ
เดี๋ยวลงก่อนลูก
เขย่าเขย่า
แอดมินยังไม่ได้พูดเองนะ
เอา
เอา
เสียซะแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ
เอา
้
เอาพี่เสือช่วยหน่อย
ย
ให้ลุงเสือช่วยอีกแล้ว
ไม่ใส่ไม่ใส่
ถ้าจะหกแล้ว
อ้าว
เมื่อกี้มันเอาข้างเกยเก้าอี้
เดี๋ยวมันตก
ปะแรกตาไฟ
สั่นหน่อยสั่นหน่อยลุงเสือ
มันยาได้เมื่อแล้วก็
ตั้งมาเอ็ม ตั้งมาเอ็มพูดแล้วเอาข้างมาเกยเก้าอี้แล้ว
ชุดนี้ก็สวยด้วยลุงเสือว้าลุงเสือทำหกแล้ว
ทำเราเมื่อแล้วก็
เขายังเรียนแล้ว
มาอยู่น้ำแอน
ได้แล้ว
สองเธอสองคนมาเมื่อนี่ก็
อ้าวอ้าวที่นี้
ฟังอยู่ละวันนี้
เรียนแล้วแต่กันนะ
โอ
โอ้สุดยอดเลย
้ <laughs>
เอาเป่าอีกลูกเป่าอีก
โน่นต้องป่าไปทางโน้นตามลม เมน
เอาเป่าเลย
ป่าไปทางโน้นเออ
เดี๋ยวเราก็จะไลฟ์ TikTok ก่อน
ป่าพามา
ตั้งกล้องก่อน
เออมาเป่ามาทางป้าที่บ้านก็ได้ไหม
ไม่สูงเลยน่ะ
เออ ไป
ป้ามันใส่ตุ่นมะเขือร้อนๆ
ไป ไป
อันนี้อุ่นมะเขือร้อนๆ
เลยก่อนละป้า ป้าจะอุ่นแล้วเหรอเนี่ย จะอุ่นแล้วเหรอเนี่ย
ได้เวลาตุ้มโฮมมื้อเช้าแล้วนะฮะ
อ่ะนี่เอาอันนี้มาแบ่งให้ไว้ให้
ช่วยน้อยจ้อควายไปนะจ้อไปเขียนความหมายของคน
ว้าว
เออเราไม่กินแล้วเราเออ
ว้าวเตะ
ข้าว
ลุง
เตะเอ้ย
จะพวกมันทั่วไปอยู่
เล่า
อู้หูอู้
เราเอาไปเฮากินอยู่แต่พุ้น
อู้อู้ อู้อู้
ใส่
ลุงเหรอ เราทาเบิ่งผัก
โอ
โอ้ไหล้ลูกไหลลูกไหลลูก
สวยมากเลยอู้
อืม อืม
เป่าแล้วหันนี้ก็เป่ายังไงเนี่ย
อันลุงก็นัดกับพ่อฟื้นอยู่ได้ ฮะ ฮะ
โอ้เป่าเป่าเป่าไปเลยไปเลย
แค่ดึงมา แค่ดึงมาก็ฟูแล้ว
วู้ ฟู
เพิ่นว่าเพิ่นฝัน
กินข้าวมายัง
มะเขือมะเขือ
กินข้าวก่อนมา
ลูกมะเขือจะลูกเจ้า
มิน กินข้าวกับป้าแตนไหมลูก
มะเขือ ลูกมะเขือ
ไปนั่งกินข้าวมา
นี่ทำงานค่อย ว่าไงผู้เฒ่าผู้แก่
อยากระบาย
ฮะ
อยากระบาย
สีโอ
ระบายสี
สี
้
สุดยอดเลยระบายเลยค่ะอุ้ยใครระบายเนี่ย
ย
โอ้ยทำไมระบายสวยจังเลย ป๊าด สุดยอดเลยอ่ะ เอ้ามันเปียกแล้วจะระบายไม่ได้นะถ้าระบายสีต้องปิดตรงนั้นก่อน ต้องปิดตรงนั้นก่อนให้ระบายตรงนี้
ปิดไอ้ที่เป่าลมก่อนแล้ว
ปิดที่เป่าลมก่อนมันจะเปียกถ้าเปียกมันจะระบายไม่ได้ สีที่กล่องมันมีแค่นี้ใช่ไหม กล่องมันหายไปแล้วใช่ไหม โอ้ ต้องใส่มีบุญคาบไปหรือเปล่า
โอ้กับข้าวคืออะไรอ่ะ
โอ้ ลืม
แกงชะอม
หูเราก็ดับข้างนึงเหมือนกันแกงชะอม
<laughs>
ต้มหน่อไม้ไร่นะคะทุกคน
แกงชะอมต้มหน่อไม้ไร่
วันนี้ ระบายสีแล้วค่ะหนูระบายหน้าไหนคะ
เราก็นั่งดีๆสิลูก ทำไมนั่งอย่างนั้นล่ะ
ระบายหน้าไหนเนาะ
ทำไมไปนั่งกับพื้นล่ะชุดเลอะหมดเลย
เออ
นั่งดี
ตรงไหนไม่มีแค่ให้นอนเลยต้อง
ขึ้นมาดีๆแล้ว
ๆนั่งดีๆ
ระบายตรงไหนเนี่ย ต้องระบายตรงไหนเนี่ย
เด็กงานดีตลอดเข้าสู่ช่องแอนซีรีส์
อันนี้ของป้า
โอ้ยป้าแตนก็ไม่ได้กินข้าวแล้วเนาะ
ป้าจะกินข้าวก่อนนะคะ
กินข้าวก่อนค่ะ
นางจะระบายสีค่ะทุกคน
10 กว่าแล้วยังไม่จบนะเราจะต่อไป
แปะ อย่าใกล้พี่นะแปะ
เออ
โอเคพี่แปะอยากมองมีน้อยระบายสี
อืม
เดี๋ยวต้องนั่งยังไงนี่ มันอย่างนี้นั่งตรงนี้นั่งข้างบนอันนี้นี่อย่างนี้นั่งตรงนี้ อันนี้ไปเก็บไว้ก่อน นี่เก็บไว้ก่อน ตรงนี้เหรอต้องมีเก้าอี้เล็กๆให้เขาแล้วเนี่ยเก้าอี้อะไรนะที่เป็นแบบเตี้ยๆน่ะมีไหม
ไม่มี อ๋อเดี๋ยวไปเอาที่ร้าน
เออถ้ามีเก้าอี้เล็กน่ะจะพอดี
จะได้ระบา ยสีค่ะ กินข้าวกินข้าว
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะโอ้อะไรไม่ได้กินข้าวแล้วค่ะทุกคนระบายสีแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยว เราจะระบายสีกันแล้วเราจะระบายสีกันแล้ว เดี๋ยวหาจุดตั้งกล้องก่อน เรากินข้าวทุกวันนี้เราต้องกินแบบมีเพื่อนเยอะๆนะคะทุกคน ฮะดำหน้าซอยหอยแนวสั่น
เมน
ผู้ใดระบาดเนี่ย
เปลี่ยนนั่งได้ไหมลูก
ไม่ใช่ไอ
มาลูกมา
เลาะเที่ยวบ่ เลาะเที่ยวหรือใคร
มานั่ง
เมื่อกี้บอกดำหน้าซอยหอยแนวสั่นมากินข้าวซะก่อน
โอ้
เลาะเที่ยวแม่นอีตัวเหลา
สวยเลยสวยเลย
สวยเลยค่ะ
สวยเลย
โอ้โห เอาค่ะโอ้ให้ป้าด้วยโอ้ขอบคุณค่ะโอ้นางระบายสีค่ะทุกคน นางระบายสีนะคะตอนนี้ก็
ข้าวก็ร้อนๆนะคะ
ค่ะ
นี่ข้าวสวยด้วย
นางระบายสีให้ป้าแตนนะคะทุกคนตอนนี้ก็ นี่
เป็นไง โอเคไหมลูก
โอเคละโอเค
โอเคเลยโอเคเลย
โอเคละ
เก้าอี้น่ารักเลย
กับข้าวเรานะคะ ต้มหน่อไม้ซุปมะเขือ ซุปมะเขือนะคะ
อยู่ในสวน
อันนี้ไม่ใช่ผักลวกนะคะอันนี้คือแกงผักนะคะทุกคนแกงผักชะอมแกงผักขา แกงผักขาพี่น้อง
แต่น้องไปเก็บมา
เอาแล้วไม่ไปเก็บมาเหรอคะ สุดยอดเลยมีน้อยไปเก็บมา ยอด ยอดจริง
เบไปหยิบเบไปเอามา
ๆเอาไว้ไปเอามาเอาไว้ไปเอามา
กินข้าวกินข้าว
โอเคไปเก็บกับเบ๊ไปเก็บกับเบ๊มา
แต่มันออกมา
ค่ะค่ะค่ะ
แต่มันออกอ่ะ
ฮะ อุ้ยสวยจังเลยไม่ออกนอกเส้นเท่าไหร่เลยสุดยอด
เอออย่าให้ออกนอกเส้นลูกนี่ทำอย่างนี้
ค่อยๆทำไม่เป็นไรปล่อยเขา
เออ
เขาจะ
เออ โอ้ย
สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย
ขีดยาวๆเลยลูกขีดยาวๆไปเออนั่นแหละนั่นแหละสวยแล้ว
ทักทายทุกคนนะคะ
ป้าแตนเราสวยไหม
ฮะ
สวยไหม
สวยเลยอุ้ยสีเหมือนชุดมินน้อยเลยเนี่ย สีเหมือนกันเดะเลย
อันนี้หมาน้องลา
อันนี้อะไรนะ
อันนี้หมาน้องมิน
อ๋อหมาน้อยมิน ทักทายทุกคนนะคะทานข้าวกันวันนี้ มันได้กินข้าวพี่หน่อมาเด้อ
ของเสือมันเด้งขึ้น
เดี๋ยวป้าระบายด้วยจ้ะ เอาแล้วไม่ได้กินข้าวแล้ววันนี้ ค่ะค่ะ
หมื่นกว่า
เมื่อกี้มันร่วงหรือเปล่า
ไม่ใช่คลิปไลฟ์สด
โอ้ยระบายก้อนเมฆก่อนก้อนเมฆสีอะไรคะ เดี๋ยวป้าเสียบนี่ก่อน
ที่เสือบอกมาได้พันนะ
อะไรนะ
ที่เจ้าบอกแล้ว
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
บอกให้ก็กระไรเลยเพราะว่าค่อยโมโห
ตอนนี้ก็ กินข้าวกินข้าวด้วย ระบายสีค่ะไม่ได้กินข้าวแล้วค่ะงานนี้ค่ะระบายสีค่ะ กินข้าวไประบายสีไปนะคะ
อย่างนี้เราก็กินได้
ระบายสีสิได้กินบ่นอกเขา
โอ้ยมันแพงเด้อ
โอ๊ยเมฆสีฟ้า
เจ้าอย่าว่า
ยอดยอดยอด คนคิดดูว่านะคะทุกคนเราก็จะแกะต้มหน่อไม้นะคะ
ได้
โอ้ก้อนเมฆสวยค่ะ อ๋อสวยค่ะ โอ้เปลี่ยนสีก็ได้นะคะนี่ แล้วก้อนเมฆ นี่เราระบายสีกันกินข้าวก็เดี๋ยวเรารอให้ข้าวแห้งเราค่อยกินนะคะ
ดูสีสวยไหม
เอ้
สวยเลยโอ้โห
ย
สวยเลยนะเนี่ย โอ้โห เอาละค่ะทุกคนเราก็ปล่อยให้ข้าวแห้งก่อนแล้วค่อยกินนะคะเราจะระบายสีกับนางก่อนเพราะว่าเรา
โอ้หล่อชุดกล่องเลยเหรอเนี่ย หล่อ
เปิด
ขัดนางไม่ได้
เลยนะนี่
นั่น เด้งมาเด้งมา
อะไรติดมือคะ
เปิด YouTube ปุ๊บมันเด้งเลยใช่ไหม
บล็อกเลยไหม
เปิดปุ๊บเด้งขึ้นเลย
อุ้ย เล็บ
บล็อกอย่านะผู้จัดการ
ให้ เบ๊ะไป เบ๊ะตัดเล็บให้หน่อย
ผู้จัดการประจำโคกหนองนาบล็อกแล้วก็ไม่ได้ติดต่อแล้ว
เบ๊ะตัดเล็บให้หน่อยน้องได้ไหมคะ โอ้ไปเบ๊ะ
เอาไปบล็อกเลยแม่ปล่อยเลย
เล็บ เละ ตัดเล็บหน่อยเบ๊ะโอ้ได้กินข้าวแล้วใช้งานนี้
ปล่อยดวงเขากำลัง
เล็บนางมีปัญหาฉันได้กินข้าวแล้วงานนี้ อ่ะ
มาพอฟื้น
มาลุงกินข้าวมา เอาตะปุ่นขึ้นเมฆขึ้นมาเมฆฝนตกแต่บ้านนี้ คือเป็นแต่ฝนตกแต่มืดมากป่านนี้
เอากินเลย
ตกแล้วก็หยุด
ตกแล้วก็หยุด
กินแล้วอนาติดข้าวเรากินแล้วก็ไปทำงาน ลุงรอแล้วล่ะ
เฮ้ยทำงานอยู่แต่
เอ้าลุงรออยู่ไม่ใช่เหรอ
ไปนั่งเบิ่งเขาทำงาน
โอ้ก็ดีแล้วล่ะ บุญเจ้า
บุญไปไหน
เอาก็บุญตัว
มา ไป
เฮ้ย
ไป
อะไรลูก
ไป
โอ้
อะไรมันก็ได้ดอก
ย อมปะรูปะรูมันมีหูมันยังเจ็บ
อ้าวไปใส่แล้ว
เพียง
บอกไป
ยังอีก ข้าวก็ปัดออก
เป็นจังไดเนาะนักเรียนเนี่ยเนาะ
โอ้นะก็ยาวหน่อยนะคลิปนี้นะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
นักเรียนไปกินข้าว โอ้ยอย่าไปทำของ ผู้จัดการพ่อเด้อ
ฝากชมคลิปอื่นๆย้อนหลังติดด่านให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ
เอากินแกะ